สบายดีจ้าเพียวไม่พี่น้องจ้าเมื่อนีบอมียังหลายนะทุกคนจ้ามากินข้าวปุ่นน้ำกันจ้าเศร้าข้าวปุ่นนะทุกคนเสียดายบอมีพักจ้ามาเลยจ้ามาลงเมืองกันเลยพาผีผ้าหนองมากินก็เสียอย่างเดียวบอมีพัก กินก,กับมักถัวกระป๋อมันบ่มีพักมาทุกคนบ่มีตลาดนะ่ะ เสรบเบอรเสรแฮะเสร็มนของมา คนไหนก็ไปลดคนใหนแม่ว่าอยากกินมากกินส้มตำมากกินอันป,ปลาแดกปลาลามีตัวส่วยอืยุงขาตัวตายทุกคน ตัวสวู้ดีๆเลยนะทุกคนสำหรับคุณแม่ทั้งหลายเนาะคุณแม่หลังคอดนะแบบมุดลูกต่ำมุดลูกหย่อนมุดลูกแม่กระชับอืมอืมรวมนี้นตัวนี้ซอยได้ดีปัญหาเมยยังจบทุกปัญหาพายนะายในซองเดี่ยวเลยทุกคนเือตัวนี้จบทุกปัญหา ชิกินปลาแดกชิกินมังหงชิจินปิญจังไหลกระซัารับประกันไดเลยทุกคนเพราะว่าจะข่องก็กินดูแล้วทุกคนจ้ะคือคุณแม่ล้างคองดีที่สูทุกคนนำนมปอ,อย่ังกับแบบเห็นให้นมเขาตึงนะนะเป็นคนนึงกินหมกักกินปลาแดดก,กินหมกักกินส้มแล้วแบบ เบบไม่ยาม่ยิงเขาเนาะคนจะแบบว่าเกิดลูกไม่กินสมกินแสวหรือว่ากินตัามงงงกินประเด็มแบบว่าขั้นขั้นในปากสองค้อยุบยุบยิบยิบอนะพี่น,อน,น้องจ้ะหาเนาที่นเนาะกินบบท่านเบิร์ซองรับประกันได้เลยว่าเห็นผลภายในทองเดี๋ยว แล้วความโมซึกมันสียโมซึกได้เลยว่าตัวนี้ฮะว่ามันดีอันนี้มันคือซาโบาตันนะผังซื้อมันทุกคนจา๋าซื้อมันก็คือแบบซาโบาตันจา้าทุกคนจ๋าคือแบบตัวนี้อ่ะโบอย่างซีโมเลยเลยสำหรับผู้หญิงแบบหลังคอด กินหลายแห้งดีแห้งกินแห้งดีผู้ญาพุ่นยิ่งครับรักษาภายในคนใดไปว่ามัดใจผัววอยูล่องกินลองเบิงตัวนี้ซอยได้จ้ากระซึบกระซับ์แน่นอนจ้ะทุกคนแบบอือหือไม่อยากสี้่บาเลยควาหมหูซึกมันหูซึกได้เลยว่าแต่กอนจะกลองใหยเป็น ก็ได้เป็นหาศอกไม่กินน้องเบิงว่ะแบบเจ็บทองน้อยเจ็บนวงอะไรกะเวลาเฮานอนนอนกับแฟนยาแล้วก็เวลาตื่นเสามานะมันจิเจ็บทองน้อยม่นบ่อยมันูงแบบมันตึงๆอ่ะนะคุอทองน้อยเพระมันตึงๆเวลาเขาเรีนเขาอย่างเั้ก็เอามือเข้าสองมืออะปุ่มไว้เนาะปุมทองเจ้าของไว้ค่ะ จนแด้มาเจอตัวนี้จ้ะทุกคนจ้ะขึ้นรับประกันด้วยตัวนี้อ่ะมาเจอตัวนี้คือดีแห้งหงสซื้อวาเวลายยางไม่ได้ยางกระเบ๋าทองีอย่างเบาทองเบาใส่นะทุกคนคือตัวนี้อ่ะคุณยิงที่ไปว่าเห็ดเบี่ยงนะกิ่นเลยราคาบาแพงนะยสองสองสองหนึ่งจ้ะบอเดี๋ยวเนาะทุกคนจ้ะ ไม่แพงนนจใจทุกคนคือแบบว่ารักษาตัวเองคุณยังอ่ะสมเจ้าของที่เจ้าของเคยเป็นมานะเป็นบอลใดก็สร้างคือเป็นบอลเนี่ยแบบมันงุดนิดเห็ดอีอย่างก็เป็นเห็ุบ่อยากเหตุงุดนิดทุกคนโดยเฉพาะเวลาเป็นอ่ะอย่างก็จะเอิร์ดเป็นอันเพชรว่ะเป็นอันตัวขาวอืม ข้างายางุบยุบิบอืมเจัาอีหนังเวลาหย่างกัเราขาถูกับนันบอกให้ตุวนวาหลายคนเคยเป็นคุณยิงอ่ะเกือบทุกคนแหละทุกคนเลยก็ทุกคนเลยก็ว่าได้นะทุกคนรักษาตัวเองเนอทุกคนผูดด้ใดเป็นเกิดลูกไม่อะ

อืมอมืดีอ่ะเดี๋ยวค่อยกินแล้วทุกคนเดี๋ยวชิมากินไห้เบิร์กกินอันนี้อิ่มก่อนเดี๋ยวมันจะอิ่มน้ำก่อนน้ำสมุนไพรอันนี้อ่ะวิธีิกินกะตม้มง่ายงวิธมัชิมีดสองแบบแบบหนึ่งกะตม้มกินแล้วกับแบบที่สองก่ะเป็นเป็นชาทุกคนจ๋าะมาแบบใส่น้ำอุ่นๆนะก็ใส่เก้วแบบนี้สองหนึ่งมันชิกินไดไรสองเธอมันสิกินตอนเศ้าแล้วก็ตอนแรง กินตอนสาวตอนเด็ก yup. เด,ดีด๋ยวก็ทิมไอ้กินช่องไม่คัมภีรแบบต้มนะคัมภีร์คัมภีแบบต้มอ่ะน้ำสี่ลิตรต่อมะนุ่งห่อต้มสองครั้งต้มจนกว่ามันจะมันจะจืดคุณแหละทุกคนต้มยิงไปนะหั่นต้ม้นะฮะก็ใส่ตุ่เอามากรอกใส่กรอกใส่ขวดไว้ แส่ตู้เย็นไว้ก็ได้แต่สําหรับเจ้าของเรามากินแบบนะั้นมากินแบบว่าถ้าเอาต้มต้มมาฮอนอนนะนะทุกคนมาสดกินนเือว่ามันอุน่นอืมมันแซ่บดีบ่ขมบ่คืนบ่ไม่กินจะทุกคนกินง่ายเหมาะสำหรับเหมาะสำหรับคุณแม่ทั้งหลายเด้อประจำเดือนมาบ่ปกติมุดลูกเจ็บมุดลูกอ่อนๆนแอะแเจ็บคือสีอก รักษาตัวเองเราเป็นบออื U ่นบัวาเป็นข้างรั้งนี่รักษาอย่างที่สุดทุกคนสําหรับผนะู้หญิง่ะนะผู้หญิงฮะจับไปเลยจับไปเลยเดอร์ยิ่งกินยิ่งแซ่บหัวติดใจแน่ <c oughs> นอนว่าซ่นนะเราไปนรือเป่าไป มากินของเนมเนมเมนเมนเมก็คือปลาแดกอันอน,อนี้ก็คุณชองก็คุณตีค้างกันนะ